Happy New Year
Happy New Year Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year Happy New Year พี่กุลหรือเปล่า เขาดาวเชียงใหม่
เชียง กระเป๋าเราใบเล็กเว้ย
เออ
ฉะนั้นเราต้องทำของอะไรก็ได้ที่แบบว่าประหยัดที่สุด
อย่างแรกที่สำคัญที่สุดชีวิตเราขาดไม่ได้
น้ำ เวลาเราไปที่ไหนเราต้องมีน้ำ เอ๊ะดีไหม
แกจะบ้านะ จะทิ้งขวดทำไมเดี๋ยวนี้ขวดอ่ะ มันบิดได้
เออว่ะไม่เปลือง
อาหาร
มาม่า
เส้นมันจะไม่อืดใช่ไหม พริกแห้งกลางมาก
มีน้ำมีมาม่าเรียบร้อยไม่อดตาย
ต่อไปของใช้ในห้องน้ำก่อนสำคัญสุด
ปุ๊บ
เดี๋ยว
ทำไม
เราก็บีบไปเลยไง
มันเยอะไปไหมวะ
เฮ้ยอย่าบีบเยอะมันเปลืองเนื้อที่
นิดเดียวพอนะ
มันจะเลอะไหมอ่ะ
เดี๋ยวหาอะไรลองก่อน
ถ้าหาอะไรลองมันก็เปลืองเนื้อที่
จริงเหรอ
เช็ดออก
เช็ดออกเช็ด
เอาให้มันแบบให้มันซึมเข้าไปข้างในมันจะได้ไม่เลอะ
เนี่ยไม่ยังวะเดี๋ยวหมด ยา
มีอะไรบ้างอ่ะแอลกอฮอล์น้ำเกลือผ้าก๊อซเบตาดีน
กาว
เอาใส่เข้าไป มันเปลืองที่เนาะทำไปเลยแล้วใส่แอลกอฮอล์น้ำเกลือ เบตาดีนใช่ไหม เปียกผ้าก๊อซ
แต่ปิดผ้าก๊อซเฮ้ยใช้ได้ว่ะรู้สึกซึมซับ
ได้ไหม งั้นก็เอาเนี้ยเอาไปเลยเนี่ย
และไอเนี้ยเก็บ
ประหยัด
เฮ้ยอันนี้ง่ายพลาสเตอร์
พลาสเตอร์
เอาจริงๆมันมียุงเยอะที่เชียงใหม่อะ
ยุงเกี่ยวอะไรกับพลาสเตอร์ยา
ฮะ
ยุงเกี่ยว
เผื่อเกาแล้วเลือดออกแปะเทปไปก่อนอันไหนใช้ได้เราค่อยดึงเอา
มื้อแรกหลังเขาดาวเสร็จอยากกินอะไร
ที่เชียงใหม่ใช่ไหม ต้มยำกุ้งอยากกินต้มยำกุ้ง
แก <laughs> คือต้มยำกุ้งน่ะกินที่ไหนก็ได้
เอาที่มันไม่มีที่ในกรุงเทพ
แคบหมูร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี กินอะไรดีอยากกินอะไรดีอยากกินอะไรดี
เอาไข่ไปไหม
แก โง่ไปแล้วไข่อะเอาไปมันก็เปลืองเปลือกปอกเปลือกก่อน
จริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเอาไข่ใส่เข้าไปอ่ะเดี๋ยวไข่มันก็แตกดิ
เออว่ะ
เพราะเราเปลือกมันออกแล้วไง
ห่อ
เราต้องห่อ
ให้มันแบบว่าให้มันไม่แตกแต่ให้มัน ใส่อันนี้หุ้มไปด้วยหุ้มไปด้วย
อ๋อให้มันนุ่ม
โฟมอ่ะเอาไว้ยันกับอันอื่น
ยังไง
เอาไว้กั้นกับอย่างอื่นไม่ให้อย่างอื่นมาโดนไข่
จริงด้วย ใส่กระเป๋าได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่เราจะรู้ไงว่ามันจะ
ไม่แตก
ไม่แตก
ลองดูว่ามันแตกไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
แตกไหม อยู่ตรงนี้
อยู่เหรอสัมผัสได้ถึงไข่เลยเหรอ
ไม่แตกว่ะ
อ่ะเหยียบแล้วลองตบไหม
ลองตบ1 2 3
แกว่าแตกไหม
เอาออกมาดูเดี๋ยว ไม่แตก
เอาเข้าไป
โอเคเราได้ไข่กินละ
เย้
อยากกินอะไรอีกไหม มีน้ำมีไข่แล้วโอเคละ
จานนี่ไง
พ่อ ยังไม่มีช้อน เราจะไม่มีทางล้างจานเด็ดขาดเพราะมันจะเปลือง
ก็เอาน้ำยาล้างจานไปอีก
มันเปลืองไง
มันไม่เปลืองเนื้อที่หรอ เอาออกก็อันสองอัน เอาถุงออกดิ มาม่าจะเอาถุงไปทำไมมาม่าไม่ได้กินถุงกินแต่แก้วถูกไหม เอาแก้วไป
โอเคเราได้อาหารกินละ ไม่ตายละ
เดี๋ยว
นะ
แต่พวกเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย
ดูละไปล่าสัตว์ที่นั่น
ล่าสัตว์
เพราะว่าถ้าสมมติเราเอาสัตว์จากที่นี่ไปอ่ะแล้วเราไปฆ่าที่นู่นอ่ะเราต้องเอามีดไปด้วย
ทำไมเราไม่ซื้อแบบเป็นแพ็คไปอ่ะ
มันเปลืองเนื้อที่
ต้องเอาตู้เย็นไปอีก
ใช่ โอเค
อ่ะซ้อม ยิงมาเลย
ตรงนั้นเหรอ
ยิงมาเลย
พี่เทป พี่เทป พี่เทป
ฮะ
ทำอะไรอ่ะโอเค ล่าสัตว์ได้อาหารมีไข่มีช้อนมีส้อมอาหารเราไม่ตายแน่นอน
ต่อไปอะไรดีออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ฮอกกี้
ตีกอล์ฟ
ว่ายน้ำชกมวย
ไม่มีนวม
มีนวมใครบอกว่าไม่มี
ไหน
มีนวม
มันหนัก เอาอะไรที่มันจำเป็นดี
ไม้แบตอ่ะ
เอาไปอันเดียวพอแล้วก็แบ่งกันเล่น
มันเล่นได้จริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูดิ
ลูก เมื่อกี้ลูกอะตอนตีมันโดนแต่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ต้องเอาขนไป
มันเปลืองเพราะว่าเปลืองเนื้อที่ตัดก่อน อยู่เชียงใหม่เราจะหนาวมาก ฉะนั้นเราเอาเสื้อแขนยาวไป จะดีที่สุด
แกกระเป๋ามันจะเต็มอยู่แล้วเห็นปะเสื้อแขนยาวมันเปลืองเนื้อที่
เฮ้ยแล้วถ้ามันหนาวอ่ะ
ว่ะ แขนยาว มันไม่เปลืองเนื้อที่เหรอ
ว่ะ เฮ้ย รู้ละ เอาจักรไปแล้วค่อยไปเย็บที่นั่น
จักรเย็บผ้า iPhone 4S
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันหนัก ไม่ใช่ลองโยนดูดิ มันหนักจริงๆ
ทำไมถึงไม่รับมือถือทำยังไงจะเอามือถือไปมันต้องใช้
มันหนัก มันต้องเอาที่ชาร์จไปด้วย เอาโทรศัพท์บ้านไป
แต่เราไม่ได้อยู่บ้านนะ
ไม่ก็เอาสายนั่งรถแดงไปต่อที่องค์การโทรศัพท์ที่เชียงใหม่
เออว่ะ
แล้วก็โทรหาง่ายๆอ่ะ เออ
แล้ววันที่อ่ะต้องดูในมือถือไม่งั้นจะเขาดาวถูกวันได้ไง
ปฏิทิน
ปฏิทิน
เอาปฏิทินไป
ปฏิทินตั้งโต๊ะ
บ้าถ้าเอาปฏิทินตั้งโต๊ะไปก็ต้องเอาโต๊ะไป ปฏิทินแขวนไป
เออ
คราวนี้เราก็จะได้รู้ว่า วันไหนเป็นวันไหน วันที่1เป็นวันพุธ เดี๋ยวก่อน
มกรา2557 เดี๋ยวปีนี้2557หรือ256
แต่มันไม่มีวันตรงนี้ 2556
อ่ะจริงเหรอ
เออ
30 31
เอ๊
เอ๊ะเดี๋ยวนะเราไปกันวันไหน30 31 1 2เฮ้ยเราก็ไปแค่4วันเหรอ
31 1 เหนื่อยจัง
ต่อไป กล้องถ่ายรูป
เวลาถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
ใช่แล้ว
เราก็ต้องถ่ายรูป
ใช่แล้ว
เอากล้องใหญ่ๆไปปะโอเค เดี๋ยวเราไปหาดูก่อน
เปลือง
แล้วถ่ายไง
เอากล้องอย่างนั้นเราก็ต้องล้างรูปอีก เอากล้องโพลารอยด์ไป1 2 3
เดี๋ยวแล้วถ้ามันออกมาเป็นโพลารอยด์อย่างเงี้ยจะแต่งรูปยังไง
ไม่เป็นไร เราก็แต่งรูปดิ
เนี่ยอันนี้แต่งรูปพอไหมวะ
นี่ไงก็เราที่แบบว่าเวลาแบบรูปมันใหญ่เกินอ่ะแล้วก็กรีดให้มันเป็นรูปขนาดเล็ก
ให้มันเป็นเล็ก
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ Square Lady อ่ะ
Square Lady
ใช้แทน Square Lady
ก็ดูสวยอยู่ดูดิ สวยอยู่ถ้าอย่างนั้นเอาไป
เอาไป ใส่กระเป๋า Talking Dick เผื่อเจอชาวต่างชาติ
แล้วเราคุยไม่รู้เรื่อง
Talking Dick
โอเค
แต่ถ้าแบบหมดอะ
เอาซีรีส์ไป
ฟังเพลง
ฟังเพลงเอาวิทยุไป
เย้
ใส่ถ่านให้
เฮ้ย มันแบบใส่ซีดีได้ด้วยใช่ไหมงั้นขอเอาซีดีไป
เดี๋ยวลอง โอเค
พาราดอกครบเซต
ไหนดูดิ
ฮะ
ไม่แล้วสองแผ่นนี้มันซ้ำ
อันนี้คาราโอเกะอันนี้ซีดี
เออไม่เหมือนกันเนาะ
เออ
คราวนี้เห็นไหมง่ายจะตายไปเที่ยวเชียงใหม่ไม่ต้องเอา iPhone ไป
<laughs> แกคิดว่ามันง่ายกูจริงๆเหรอ
ดูดิจัดวางก็โอเค
เออเฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าต่อให้เราไม่มีมือถืออะแล้วก็มีของพวกนี้แล้วก็โอเคนะ
ใช่
ไปไหนมาไหนก็สะดวก
สะดวก
<laughs> แว่นกันแดด
อีกข้างหนึ่ง
กันแดดยัง
ดูดิ เฮ้ยไม่ร้อนเลยว่ะไม่ร้อนเลยโคตรดีเลย
เฮ้ยเราว่าไปหลายวันพาไปเยอะๆอะไรที่ช่วยให้เราไม่ร้อน
แอร์เอาแอร์ไป
เออ แอร์ก็มีปลั๊กนี่
เออว่ะ
เอาพัดไปไหม
พัด
เดี๋ยวนะมาม่าลองเปิดแอร์ดิจะดูว่าพัดต้องใช้ขนาดไหนถึงจะเท่าแอร์ไม่เท่า
เดี๋ยวลองหุบดิ เออ
สัก
เอาที่มันไม่
ดนตรีดนตรีดนตรี
เอากองไป
แก นึกถึงการประหยัดเนื้อที่ปะเอาที่มันแบบพกพาได้ไหม
เอายาก คราวนี้เราไม่ร้อนละมีดนตรีเล่นละมีกีฬาเล่น
ทีเนี้ยมันต้องมี activity ของกันเป็นแบบวันปีใหม่เว้ยจับของขวัญ นี่ของพี่เบบ
อันนี้ของบอสเอามาเดี๋ยวเขย่าก่อน
พอแล้ว เอ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
เดี๋ยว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 เปิดพร้อมกันดิ
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เป็นตัวเองอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ทำไมไหม
แกแล้วทำไมเราไม่แลกกันเลยอ่ะ
ไม่สนุกไง
มันเป็นประเพณี
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เย้
เย้
เฮ้ยไม่จับที่นู่น
ไป ต้องจับที่นู่นเหรอ
ยังไม่ปีใหม่
สลับไปไหนแล้ววะ
ฉลาดไฟเย็น
ไฟเย็น
ไฟเย็นจุดพลุ
จุดพลุ
จุดพลุ
ถ้าเอาพลุถ้าไม่เอาพลุไปอ่ะมันไม่ครบอ่ะทริปอ่ะ
มันไม่ใช่ปีใหม่เว้ยจุดพลุจุดพลุเดี๋ยวอันนี้มันคือพลุหรือ
เออจริงไหมวะ
paper shoot
เฮ้ย
อันนี้ paper shoot
ลองดูไหม
จุดในห้องนี่เหรอ
ลองดูไหม มันใช้ได้
มันใช้ได้
มันใช้ได้อ่ะ
เอาไป
เอาไป
อันนี้ผู้ใหญ่ แต่ไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยจะเสียงดังเว้ยเอาหูฟังไป มันจะได้ไม่รบกวนคนอื่น
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เสียงได้เสียงได้เสียงได้
โอเค
มาของเยอะไปไหมอะ
เดี๋ยวเอาของที่มันไม่จำเป็นออก
ไม่มีของที่ไม่จำเป็น
อันนี้นะลองปิดกระเป๋าดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาของ มา
แกมันขยับไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะหรือเราไม่ไปเขาดาวโอ้ยแต่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเองนะ เอาวะ ถ้าคิดว่าได้มันก็ได้
เออ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อะไรที่แบบว่าปีที่แล้วยังไม่ได้ทำปีนี้อยากทำต้องทำเลย
แบบว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ใช่จะไม่มีการขี่ช้างจับตั๊กแตนไม่มี
กระดังงาลนไฟ
ไม่ใช่ มันไม่ได้อะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ถ้าคิดว่าได้มันก็ได้
มันต้องได้มันต้องแบกได้
มันอยู่ที่ความเชื่อพี่ตูนบอกว่าอะไร ชีวิตจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน
แล้วแต่เพลงพี่ตูนอีกเพลงนึงบอกว่าอะไรนะ
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้พี่ตูนบอก
ชีวิตจะมีพรุ่งนี้อีกกี่วัน ถ้าอยากทำอะไรทำให้สุดๆไปเลย
ไปเลยไหม
ไปเลย
ไป
เขาดาวเชียงใหม่ ไปเขาดาวไปเขาดาวไปเขาดาวเชียงใหม่
ไปพี่เล็กช่วยกัน อันนี้ไงกัน
เราไม่จัดแล้ว
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป